เคครับวันนี้พบกับช่อง เพ้นซิ่งวิ่งโร นะวันนี้มีลูกค้ามาจากแพร่นะขี่รถ pcx มาเลยมาใส่เลย จะเป็นสเต็ป ชามเฟือง น้ำมัน 95 91 20 โอเค เดี๋ยวมาใส่เฟืองเลย เป็นเฟือง 17 นะ ลองมาดู นี่แกะมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวว่า เป็นเฟือง 17 เนาะเดี๋ยว อ่ะ ตรงไหนวะเลเซอร์ นี่ 17 เห็นไหม เป็น 17 เดี๋ยวเรามาใส่เลย แล้วก็ ไล่ mark ไล่ชามไล่เม็ดไล่เฟือง แล้วก็ท่อผ่า เดี๋ยวมาดูเลยว่าล้อลอยจะเท่าไหร่เดี๋ยว ตอนแรก ชาม ลูกค้า ไปทำมา600เนาะ มันก็ได้แค่ขูดอย่างเดียวอะมาดูใกล้ๆดิ มันก็ขูดแบบเนี้ย คือแบบก็คือเฮียก็คือแบบ นะ แล้วก็เป็นองศาเดิมเนี่ย600อะ คือแบบแพงอะถือว่าแพงไหมก็แพงอะ แล้วก็ เพิ่มตังค์ไม่กี่บาทก็ได้ชุดชามผมละ990เงี้ยเดี๋ยวเรามาไล่เลยไม่ต้องพูดเยอะละเดี๋ยวเราใส่กันเลยเดี๋ยวมันมืดโอเค แล้วก็อันนี้เป็นท่อผ่าเนาะแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็น โดนลูกระนาดเนาะดูดิ เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นดิ
เห็นอยู่
เนี่ยมันจะแบนๆเนี่ยตรงเนี้ยมันจะรีบ มันจะวิ่งได้ไม่เต็มที่นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือเครื่องจะร้อนไวถ้าเปลี่ยนได้ก็ควรเปลี่ยนโอเค ไม่มีอะไรมากแต่ก็จะโชว์ผลงานให้ดูว่า ล้อลอยก็150อ่ะอยู่แล้วอ่ะล้อลอยอ่ะวิ่งก็อยู่ที่104อ่ะถ้าหมอบนะ104แล้วแต่สถานการณ์ แม่งเอ้ยฝนแม่งก็จะตกอีกแล้วชิบหายแม่งไม่ได้วิ่งแน่เลยคันนี้เดี๋ยวล้อลอยก่อนละกันคือแบบทำงานวิ่งแข่งกับฝนด้วยหาย เดี๋ยวเนี่ยดูดิดูพื้นยังไม่แห้งเลย คือแบบ ทำงานแข่งกับฝนว่ะแต่พอดีแม่ง เราทำงานไวกว่า เพราะเราแม่งแรงกว่าด้วยเหนือแสงอะเข้าใจปะ เราก็ใส่ไอ้น้ำมันเฟืองของโมตูนเนาะใช้ได้นานๆแบบโอเคอะเป็นน้ำมันเฟืองโมตูน เป็นเฟือง17รับประกันอยู่แล้วถ้าใส่จากที่นี่ก็รับประกันอยู่แล้วตลอดชีวิตอะ ขี่มาเลยขี่ให้แตกเลยเอาให้แตกอะถ้าไม่แตกก็อย่ามาแค่นั้นแหละพร้อมเคลมอยู่แล้วแค่นี้บอกเลยแล้วใส่อะ โอเคไอ้ตรงชามเนาะที่เราจะเปรียบเทียบของผมกับของไอ้ ของอะไรของเก่าอ่ะพูดง่ายๆว่าของเก่าแล้วกัน มันแตกต่างกันไงหนึ่งระดับแรกคือองศามันเดิม สองอันนี้องศาแต่งอันนี้เดิมโอเค มันจะมีซีนยางมาอยู่อย่างนี้ แล้วขูดร่องมาก็ถือว่าก็เหี้ยพอสมควร อันนี้ผมก็ขูดร่องมาแล้วเรียบร้อย มันจะแตกต่างกันเลยเห็นไหม การขูดร่องอ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กันเลย แล้วอย่าลืมตรงนี้มันเป็นนี่กากน้ำมันไว้ข้างใน แล้วก็ชามนอก ดูต่างกันเลยโอเค เดี๋ยวอันเนี้ยผมบอกเลยชามเม็ดเฟืองการตีหน้าการันตีล้อลอยอยู่ที่150อยู่แล้วแล้วก็ลงพื้นอยู่140โดยประมาณ135 140ลมดี145โดยประมาณนี้เดี๋ยวถ้าไปเป็นเพื่อนเป็นฝูงก็อยู่150อ่ะตัดอะอยู่แล้ว แค่นี้แหละ ถ้าอยากอัพมากกว่านี้ก็คือเฟือง18แต่นี้ก็เป็น17พอ โอเคเดี๋ยวใส่กัน โอเคเราก็ได้ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าไมล์เลยว่าคันนี้มันจะได้เท่าไหร่ตามเม็ดเฟืองเนาะแต่การันตีอยู่แล้วว่า150โอเคมาดู มันก็จะอยู่ที่150กว่าๆนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยว เราค่อยมาลองกันว่ามันจะวิ่งหน้าไมล์ได้เท่าไหร่เดี๋ยวให้ เขาได้กลับแพร่เนาะใช่ปะกลับแพร่เนาะ เดี๋ยวได้กลับแพร่เดี๋ยวเขาจะมาบอกว่าจะได้เท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยน แล้วก็จะมาเปลี่ยนอะไรนะคอท่อเพราะว่ามันยังวิ่งไม่ได้ เดี๋ยวเจอกันยังไงก็นั่งขี่103อยู่แล้วแหละโอเคเดี๋ยวใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วย โอเค ผมจะ